เคยรู้สึกไหมว่าเกมที่คุณชอบเล่น มันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ เล่นไปซ้ำๆก็ไม่เคยจะท้าทาย หรือบางทีก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้าง แม้แต่พี่เต่าทองก็ยังเอาชนะไม่ได้ ผมขอนำเสนอ XMOS แพลตฟอร์มรวม mod สำหรับเกม Single Player ที่จะยกระดับประสบการณ์การเล่นของคุณไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็น mod เปลี่ยนภาษา เลือกภาษาที่ต้องการ เพียงแค่คุณกดดาวน์โหลด เป็นอันเสร็จสิ้น ง่ายปะล่ะ หรือจะเป็นระบบเกมที่ท้าทายยิ่งขึ้น ต่อยเลย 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 เอาดิเอาดิต้นเกมเล่นไว้เยอะ อีกตัวหนึ่งพี่เต่าทองเหรอ พี่เต่าทองก็ไม่รอดผมหรอกนะ <laughs> สนุกว่ะ หรือแม้แต่ลูกเล่นสุดแปลกที่เกมต้นฉบับก็ไม่มี ถ้าผมคูณความเร็วของการวิ่งเข้าไปถึงระดับ 9 มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โคตรไวอะผมไวยิ่งกว่า The Flash อะตอนเนี้ย เฮ้ยเร็วเกิน เร็วเกิน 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 วิธีติดตั้งก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ค้นหาคำว่า XMOS บนหน้าเว็บ กดลิงก์แรกที่เจอ แล้วเราก็จะเข้าสู่ตัวหน้าเว็บหลักของ XMOS เขามีภาษาไทยรองรับด้วยนะจ๊ะ ติดตั้งง่ายภายใน1คลิก และที่สำคัญมี mod หลากหลายคุณเลือกเล่นตามสไตล์ของตัวคุณเอง และ XMOS ยังแจกฟรี VIP 2 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่เปิดใช้งานบัญชีครั้งแรก และที่สำคัญยังมีโค้ดส่วนลด 22% สำหรับการเติมเงินครั้งแรก และเพียงเท่านั้นยังไม่พอสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ผมมีของขวัญพิเศษมานำเสนอ เพียงใช้รหัสส่วนลดโมย่าคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษลดมากสุดถึง 35% โอ้โหของอย่างแจม อย่าปล่อยให้การเล่นเกมของคุณธรรมดาอีกต่อไป ลอง XMOS แล้วคุณจะรู้ว่า Single Player ก็สนุกไม่แพ้ใคร เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วหมูย่าท่านผู้ชม กับบรรยากาศชิลๆตอนกลางคืนนะ มองขึ้นไปก็เห็นแบบภูเขาล้อมรอบเมืองน้ำพุ แล้วก็มีสวนดอกไม้จาก EP ที่แล้วท่านผู้ชมที่เราทำคาไว้อะผมก็มาเติมตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะ ดูดิ เป็นแบบตอนผมมาตอนแรกผมกะให้มันเป็นแบบวงกลมเว้ย วงกลมแบบตีเป็นพื้นหญ้าสักนิดนึง แต่ว่าไปมาๆเอาแบบนี้ดีกว่า เป็นแบบให้มันมีพื้นที่สีเขียวสักนิดนึง ไม่ให้มันเป็นแบบปูนซะเยอะซะแยะ ไม่งั้นมันจะดูเป็นแบบดูดิ มันจะเป็นปูนขาวๆไปหมดเลย ถ้าไม่มีแบบพื้นที่สีเขียวก็เลยเดี๋ยวเพิ่มพื้นที่สีเขียวตรงนี้สักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำสวนแบบเป็นสวนจริงๆอ่ะ แบบมีแต่พื้นที่สีเขียวอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าเอาตรงไหนดี มาท่านผู้ชมต่อกันเลย จาก EP ที่แล้วเนี่ยที่เราทำคาไว้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเก็บตรงนี้ให้หมดเลยนะ ตรงลานน้ำพุเนี่ย เดี๋ยวจะมา final ตรงนี้ก่อนเลย ผมว่าผมน่าจะเอาวันนี้ก่อนนะ Remove Rock เนี่ยแล้วก็ Street Organ Street Organ Street Organ เป็น entertainment ใหญ่ปะไม่ใหญ่นะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหุ่นเชิดเหรอแบบเล่นเองเหรอถ้าเล่นเองผมไว้แถวๆไหนดีอะตรงนี้มันไม่มีที่ไว้แล้วพอตรงนี้ผมอยากให้เป็น final อ๋อแล้วก็นี่ท่านผู้ชมผมมาจัดตรงนี้ใหม่ด้วยนะเฟี้ยวขึ้นปะ มาจัดตรงนี้ใหม่ให้มันเป็นแบบหน้าสถานีขึ้นเยอะเนี่ยพอเราลงรถไฟมาใช่ปะเราแบบลงรถไฟมาปุ๊บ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  เราเข้ามาในสถานีทำอะไรสักอย่างแล้วเราก็ออกมาปั้ง เป็นไงเป็นแบบ first impression ที่ดีนะการเข้าเมืองมาแล้วเราก็เห็นแบบคนรอที่จะเข้าเมืองกันอะไรครับเนี่ยเราแป๊บหนึ่งสิอย่าเพิ่งใจเย็นๆอุ้ยแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเนินโหดอยู่นะ เนี่ย เป็นเนินแบบค่อนข้างที่จะโหดอยู่แต่ว่าไม่สนใจเราไม่สนใจเว้ยนี่มาตรงนี้ก่อนเลย organ street organ ผมว่าผมตกแต่งอะไรตรงนี้เพิ่มดีไหมเรามีของตกแต่งเพิ่มไหมอะเราไม่มีของตกแต่งเพิ่มเลยอะอุ้ยนี่ไงนี่ เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาก่อนนะเป็นพาซ่าเป็นของตกแต่งสำหรับพาซ่าท่านผู้ชม450 บาท งั้นเดี๋ยวขอวางออร์แกนลงไปก่อนแล้วกันตกแต่งเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังไม่ใช่ออร์แกน ต้องแบบนี้สี่ บึ้ม ปั๊มรวดเร็วทันใจ ไปเลย มันได้ทีละหนึ่งเองเหรอ ดีมามันได้แค่75งั้นผมว่าไอออร์แกนเนี่ยต้องสร้างเยอะๆเว้ยเหมือนกับไอหุ่นพับเป็ดวะหุ่นพับเป็ดก็ต้องสร้างเยอะๆเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้เกินความจำเป็นไปแล้ว งั้นสร้างตรงนี้เพิ่มเลยดีไหม ตรงเนี้ยแอ่งตรงเนี้ยผมว่าดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเช็คตรงนี้ก่อน อ๋อพวก entertainment มันไม่จำเป็นต้องใช้ warehouse เว้ยท่านผู้ชมโคตรอย่างเจ๋งโคตรอย่างต่อยตึงงั้นเดี๋ยวเรามาลบหินก่อน ลาก่อน แล้วก็มาสร้างบ้านต่อ ขอสวยๆตรงนี้ สวย สามหลังตรงนี้น่าจะ final แล้วนะนี่แล้วก็ผมมาตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะท่านผู้ชมเป็นแบบเก้าอี้น่ารักน่ารักอะดูดิ แต่ว่าตรงนี้บ้านยังเวล1หมดเลยนะ ยังไม่ได้เวล2เดี๋ยวอัปเกรดมันก่อนแล้วกัน อัปเกรดแบบสเปซสปะไปนะท่านผู้ชมให้มันแบบมีแบบนิดๆหน่อยๆอะแบบเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งอะแล้วก็อันนี้คืออะไรอะต้องการอะไรเหรอครับคุณผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ต้องการบ้านที่เป็นตึกหลายๆชั้นอย่างนั้นสินะได้แค่ 10% 10% อุ๊ยมันมีมากกว่านี้อีกเหรอ อันนี้บ้านเฉยๆไม่มีอะไรไปตรงนู้นเลย แล้วก็ร้านที่ติดกับร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้าผมอยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ตรงนี้ มีแค่ที่เดียวนะตรงเนี้ยร้านขายเสื้อผ้าถ้าคนที่จะมาซื้อเสื้อก็ต้องจะเดินไกลหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ฟึบแล้วก็ของตกแต่ง จัดมาดิครับเราจะไปกันแบบช้าๆท่านผู้ชมเราจะไม่เร่งคอนเทนต์นะ ช้าๆอุ๊ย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 พลาซ่าอุ๊ย นี่อะไรอะเป็นธงเหรอแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ยอ๋อ มันคือโคมไฟสนามท่านผู้ชมใช่เหรอก็ไม่เห็นจะมีไฟอะไรเลยนี่อ๋อมันคือ มันเหมือนอันนั้นนะพี่ท่านผู้ชมไอ้สมอบกอ่ะมันเหมือนเอาไว้กั้นทางเดินอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย ก็สวยแต่ไม่รู้จะตกแต่งอะไรยังคิดไม่ออกเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาตรงนี้ต่อแล้วกัน ขออนุญาตเร่งเวลาคนนะครับเป็นตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้ก่อนดีกว่าเพิ่มเป็นอะไรดีอะ พลาซ่าเหรอเพิ่มเป็นพลาซ่ามันก็จะแบบว่า เพิ่มเป็นพลาซ่าก็ได้นะ แล้วก็เป็นถนนขึ้นมา แล้วก็อัปเกรดมันไปซะ สวยตรงนี้เป็นพลาซ่าเล็กๆเพื่อที่จะทำเป็นอันนี้ ชุด Entertainment เอาเป็น ออร์แกนดีปะ ออร์แกนตรงนี้หนึ่งหรือว่าเป็น puppet ดีตรงนี้ปลาบอลเรายังไม่มีนะเป็นออร์แกนดีกว่า สวย ขึ้นมาขึ้นมาสวย เชิดไปหนึ่งแล้วก็สร้างอันนั้นด้วยท่านผู้ชมเป็นม้านั่งในแถวตรงนี้ สวยเป็นม้านั่งนี้สัก4ตัวแล้วก็มีตรงนี้ด้วยล่ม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  หรูหรู โอเคตรงนี้ก็เหมือนจะ final ได้นะหรือว่ามีกระถางต้นไม้เพิ่มสักนิดนึง ได้ปะ ไม่สวยอะ โอเคถมดอกไม้ไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้เอาไฟสักตรงนี้ติดไว้ ตอนกลางคืนสวยๆโอเคดีขึ้นตรงนี้ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ entertainment ยังได้แหละผมว่าเดี๋ยวค่อยย้ายเจ้านี่ไปก่อนแล้วกันเจ้านี่ย้ายไปสัก ไอ้ศูนย์อันเนี้ย เดี๋ยวผมเล็งก่อนผมน่าจะย้ายไปสักตรงไหนดีแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน อันนี้เป็นม้าหมุนเหรอไม่ใช่ม้าหมุนท่านผู้ชมมันคือโรงละคร ไหนๆอันนี้ผมก็มันขึ้นเรื่อยๆผมก็ เอาเลยละกัน โรงละครใหญ่ปะเฮ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อุ้ยมันเหมือนม้านั่งอะใช่ปะถ้าอย่างนั้น ตรงนี้ก็ไม่แย่นะถ้าจะไว้ตรงเนี้ยแต่มันจะกินทางเดินไปหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองไว้ก่อนแล้วกัน ขอลองไว้ก่อนอยากรู้มันเป็นยังไง จัดมาเลยครับสวย ดูดิเป็นยังไง มันจะมีใครมาเล่นปะอุ้ยแต่มันกินพื้นที่พลาซ่าไปด้วยนะ เราสามารถเอาพวกกระถางต้นไม้กบได้ปะ โอเคเราเอาพวกกระถางต้นไม้กบได้ แต่ดูก่อนว่ามันทำงานยังไง มันคือ อุ้ยตอนกลางคืนแล้วเหรอ โอเคโอเคได้ งั้นผมเปลี่ยนที่ดีกว่า เอาไว้สักตรง ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่าส่วนตรงนี้อุ้ยหายไปแล้วเก่งมาก แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางต้นไม้ให้หมดอยู่ไหนเลย หรือว่าเป็นพุ่มไม้ดีเอาเป็นพุ่มไม้ดีกว่าโอเคมางานถมท่านผู้ชมงานถมสบายอยู่แล้วงานถมอะ เฮ้ยผมได้ยินเสียง NPC คุยกันมันได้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 โอเค โอเคอยู่อย่างนี้แล้วสวยเลยนะ มันอยู่อย่างนี้แล้วมันสวย ไหนดูดิมันคืออะไร อ๋อมันคือที่ที่คนจะเล่นละคร ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยว ผมเปลี่ยนที่ดีไหมตรงนี้ก็ไม่แย่นะเป็นแบบคนเขาเรียกว่าอะไรเคยเห็นคนที่แบบแสดงแล้วก็วางกล่องเงินไว้ตรงนี้ป่ะท่านผู้ชมแล้วก็โยนเงินไปโยนเงินมา ตรงนี้วางเป็นพวกอันนั้นดีกว่ามานั่งยาวๆเลย สำหรับคนที่จะมากินข้าว สวย โอเคสวยสวยสวยแล้วก็วางเจ้านี่ ทับไป อุ้ยผมวางชิดกันเกินว่ะแป๊บหนึ่งนะขอแก้กัน สวย ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า ไอ้กันแดดตรงนี้ไม่รู้ช่วยหรือเปล่าแต่ดีกว่าไม่มี ส่วนตรงนี้ ไว้ตรงนี้เลยสวยๆทั้งหนึ่งอันโอเคน่าจะดีขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือธงอะไรอะธงอะไรอะ มันคือธงอะไรอะมีสัญลักษณ์ในความอะไรหรือเปล่า อุ้ยแต่นี่เท่ดีเท่ดีอันนี้เป็นธงตลาดแล้วกันตรงนี้คือจุดที่จะเป็น ธงตลาดคนเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้คือจุดที่จะบอกว่าตรงนี้คือตลาดนะ มาซื้อขายกันได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมดูดิดูดิดูคนที่เดินมาจับจ่ายใช้สอยดิ ไอ้เหี้ยเกินไปเกินไป ก็วางดอกไม้ถมไปเลยงานถมงานถม งานถมต้องมางานถมต้องมา สวย ศูนย์การค้าเป็นอันนี้ดีกว่า สีม่วงไม่เอาเอาสีเหลือง ตรงนี้คือที่ที่จะแบบว่าอุ๊ยวางเข้าไปในตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เอาวางเข้าไปได้ผมก็วางสิครับแล้วก็มีโคมไฟตรงนี้สักหนึ่งอัน เพิ่มความสว่างไสวอุ้ยแต่มันมีพื้นที่เหลือเยอะเหมือนกันนะถ้าทำเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้ด้วยน่าจะดีปะตรงนี้เขียวหนึ่งตรงนี้เขียวหนึ่งผมว่าไม่แย่พูดเลยทำเลยดีกว่า ปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค โอเค ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ทำประตูเข้าเหมือนเดิมสองฝั่งอยู่ไหนตรงนี้เจอแล้ว ประตูเข้าสักตรงนี้แล้วกัน สวยประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตูใหญ่ไปเลย อันนี้ใหญ่ไปวะ <laughs> อันนี้ใหญ่ไป โบ๊ะ โอเคลากเจ้านี่มาถึงตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ทำเหมือนฝั่งนู้นคือติดไฟ โอเคสวย อุ้ยแต่ อันนี้ไม่ได้กินทางเท้ามานี่หว่า ขอเลื่อนไปสักนิดนึง เราจะไม่กินทางเท้าขึ้นมาให้พลเมืองในเมืองเราได้เดินได้อย่างแบบมีความสุขเดี๋ยวนะทำไมตรงนี้มันไม่มีหญ้าทำไมตรงนู้นมีหญ้าวะเกิดอะไรขึ้น อ๋อผมโกนหญ้าไปเหรอหรือยังไง ทำไมตรงนี้หญ้าดกจัง แปลกตรงนี้ไม่มีหญ้าตรงนี้มีหญ้าแล้วหญ้าอย่างเยอะตรงเนี้ย อะไรวะโอเคเรามาสร้างอันนี้ต่อ 9 E โอเค แล้วก็พุ่มไม้ผมอยากได้พุ่มไม้ที่มันไม่มีกระถางอ่ะ อันนี้ไงล่ะ โอเคคราวนี้ก็จะมีแบบโซนที่สามารถมาดูน้ำพุได้2โซนน่าจะเป็นโซนแบบเขียวขจีโซนป่าเฮ้ยเราก็เพิ่มต้นไม้ให้ด้วยปะ ผมเพิ่มต้นไม้สักต้น2ต้นก็ไม่ใช่ปัญหานะแต่ปัญหาคือ มีต้นที่พอจะไม่ใหญ่จนเกินไปปะ ถ้าผมปลูก2ต้นเนี่ย ใหญ่ปะ มันจะใหญ่ไปปะเอ๊ะผมว่าไม่นะ เฮ้ยผมว่าไม่ใหญ่ผมว่าไม่ใหญ่ ผมว่ากำลังดีกำลังสวย สวย2ต้น2ต้นแบบจุกๆอิ่มๆส่วนเหมือนจะ final เริ่มจะ final ขึ้นต่อไปอันนี้ demand พอป่ะ demand ไม่พอวะน่าจะต้องสร้างตรงนี้สักหนึ่ง ผมว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องย้ายเจ้านี่แล้ววะ ย้ายเจ้านี่มาไว้ตรงนี้ก่อนไหม เจ้านี่มันใหญ่อะ เอานี้ออกเอาหินออกเลย วางไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้เดี๋ยวทำเป็นลานพลาซ่าสักนิดนึงแล้วกัน สวยแล้วก็ลดขนาดลง เราจะได้งานถมตรงนี้ โอเค เป็นลานพลาซ่าตรงนี้ เป็นลานพลาซ่าใหม่ งั้นเอาพวก entertainment มากบไว้ตรงนี้ด้วยสักอีกหนึ่งอันเป็นโซนอีกหนึ่งเมือง ตรงนี้เลยกลางๆเลย สวยๆเลยปะ สวยๆเลยตรงเนี้ย ประชากรผมเริ่มไม่พอว่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะต้องการบ้านที่เป็น single floor ใช่ปะใช่เปล่านี่ไงโอ้โหมันเป็นชุมชนที่เป็นแบบ ต้องการชุมชนที่เป็น single floor ด้วยเข้าใจทุกอย่างละ อันนี้ร้านติดเสื้อผ้าไม่มีติดเสื้อผ้าแถวนี้เลยขอโยกย้ายหน่อยนะ ขอโยกย้ายคนไปตรงนู้น แล้วก็เจ้านี่ ยังไม่ติดเสื้อผ้าอีกเหรอ นี่ก็ติดเสื้อผ้าแล้วนะ นี่แบบจะสิ่งกันแล้วทำไมถึงไม่ใกล้เคียงหรือว่าเป็น shop แบบ งั้นต้องตรงนี้วะตรงนี้น่าจะสิงสุดละเนี่ย 16% อันนี้บ้านเดี่ยวๆไม่มีอะไร มาย้ายกันเข้ามา ย้ายกันเข้ามาให้หมด สวย อุ๊ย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  คนงานว่างคนงานว่างนอนหลับกันซิวเลยสองคนนี้ โอเคเราได้โรงละครต่อไปเป็น barber นะร้านตัดผม เอามาเลยหนึ่ง โอเคเมืองเราต้องมีแบบตัดผมกันบ้างรักสวยรักงาม ไว้ตรงไหนดีวะ barber barber ผมเล็งไว้ว่าตรงเนี้ย เหมาะจะเป็น barber เลยนะตรงเนี้ย ถ้าผมวางไว้ตรงนี้ปั้งผมต้องทำลายบ้านหลังนี้แต่บ้านหลังนี้มันใกล้ป่า เอาโยกย้ายมาตรงนี้หน่อยนะ โยกมาตรงนี้หน่อยนะแล้วก็ขออนุญาตเวนคืนที่ดินนะครับผม สวย barber มาแล้วเจ้านี่คือ barber แป้ม ใช่เล่นนะครับเนี่ยโอ้ย โอ้โหเชี่ยคนในเมืองอยากตัดผม คนในเมืองแบบอยากตัดผมมากอยากตัดผมสุดๆไปเลยไม่พอด้วย demand ไม่พอด้วยตอนเนี้ย ต้องกระจายมาฝั่งนี้บ้างวะท่านผู้ชมกระจายมาฝั่งนี้ผมให้เจ้านี่เป็นอีกสักหลังหนึ่งไหม ผมคิดอยู่ตอนเนี้ยผมอะอยากจะตีโซนขึ้นไปแบบตรงเนี้ยโซนแยกไปหนึ่งโซนโซนแยกไปหนึ่งโซนแล้วก็ตรงเนี้ยแยกไปอีกหนึ่งโซนเว้ยเนี่ยผมอยากตีปิดไปสักตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็น โอ้โหเป็นโซนน่ากลัวเหมือนกันนะตรงนี้เป็นทางขึ้นเล็กๆเหมือนจะเป็น <laughs> ทำเป็นบันไดได้เลยนะตรงเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ demand ร้านค้าพอหรือเปล่า โอเคเหมือนจะไม่พอแล้วนะ แล้วก็ city hall เดี๋ยวจะพึ่งก่อนดีกว่า ร้านค้าร้านค้า ร้านอาหารสีน้ำเงินไม่พอแล้วไปร้านขายผักชนกันเลยสองไม่ได้วะมันติด แปม สร้างรอไว้เลยแล้วกันร้านขายผักสองร้าน เป็นแบบเจ๊แดงกับเจ๊เขียวอะเจ๊แดงกับเจ๊เขียวเปิดร้านติดกันอะ ดูไปดูมาตัวนี้ก็สงบดีนะ แบบสงบสุดๆไปเลยอะ สร้างอะไรเพิ่มดีเอ่ยเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน สร้างพุ่มไม้ล้อมรอบให้หมดเลยเหมือนเดิมนะผู้ชมงานถมงานถม งานถมก็มา โอเควางได้แค่นี้ อย่าขวางทางครับอย่าขวางทางครับ จะถมที่ครับจะถมที่ครับ สวย โอเคได้พลาซ่าเพิ่มขึ้นมาสักนิดนึง Entertainment มีอะไรขาดไหมเอ่ยขอดูก่อนนะ ออแกนไม่ขาดโหนี่ demand โคตรเยอะทุกคนอยากดู puppet กันขนาดนั้นเชียว ทำไมทุกคนถึงอยากดู โอเคสวย มาขึ้นมาหนึ่งคนแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยววางเป็นต้นไม้ ได้ไหมอะ มันมีแต่ต้นใหญ่ๆอะ มันมีแต่ต้นใหญ่ๆวะ ในเมืองรู้สึกต้นนี้น่าจะสวยสุดแล้วอะ <laughs> พูดจริง ในเมืองอะนะ โอเคมีแบบต้นไม้ในเมืองให้มันเป็นเขียวๆหน่อย มีแต่ปูนอะ ลบตรงนี้ ต้นไม้มันต้องโตบนพื้นดินสิว่าไม่ใช่โตบนปูนอันถัดไปคืออะไร bistro เหรอเป็นร้านอาหารนะผู้ชมน่าจะเป็นร้านอาหารอะ จัดมาเลยแล้วกัน ไหนร้านอาหาร โอ้โห ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ไหนขอดูโมเดลหน่อยสิเป็นร้านอาหารเหมือนคาเฟ่เลยอะ เป็นคาเฟ่โอ้โหสวยเนี่ยโอ้ยพูดจริงสวยเนี่ยโอ้โหสวยขนาดนี้ มีเหลือที่ผมจะพลาดไปไว้ในโซนท่องเที่ยว มันเปลี่ยนโซนไปเรื่อยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนโซนไปเรื่อยเอาไว้สักตรงเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่แย่แล้วตรงนี้ไม่แย่ตรงนี้ไม่แย่เลยแต่ว่า เดี๋ยวผมหาโซนดีๆกัน เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้อย่างสวยเลย อุ้ยแต่มันต้องกินภูเขามานิดนึงอ่ะมัน เดี๋ยวผมกำลังขอหาพื้นที่ที่เหมาะสมกับไอ้เจ้านี่ที่ผมจะสร้างมันหน่อย มันเหมือนมันอยู่ในพื้นทรายด้วยปะ ใช่ปะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งผมขอมาถมที่ตรงนี้เล่นๆก่อน มันเหมือนมันจะ smooth ไปกับพื้นทรายเลยว่ะ ใช่เหมือนจะ smooth ไปกับพื้นทรายนะแล้วถ้าเป็นทรายเงี้ย ทรายแบบทรายแสบตาเลยอ่ะ อุ้ยก็ไม่แย่สวยขึ้น งั้นถ้าผมวางไว้ริมหาดริมตรงนี้ ขอเปลี่ยนบริเวณนี้เป็นทรายนะครับ ฟึบถ้าเป็นเงี้ย ถ้าเป็นนี้คิดว่าไงท่านผู้ชมสวยปะ แล้วก็ ใส่เจ้านี่มา ฟึบเดี๋ยวขอสร้างก่อน มันจะ requirement ถนนบอกวะ โอเคมัน requirement ถนน แต่ว่าเราไม่สามารถเอาทางเดินเข้ามาเข้าตรงนี้ได้เว้นแต่เราจะทำติดแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอทำทางตรงนี้ก่อน ลากยาวขึ้นไป โอเคเป็นถนนสายหลักอีกสายหนึ่ง แล้วก็อัปเกรดให้หมด โอเค ดีขึ้น แล้วก็เอาเจ้านี่หันมาเป็นตรงนี้แทนแล้วกัน จะ requirement ถนนโอเคยัง requirement ถนนอยู่ เชื่อมเจ้านี่แล้วก็โปะเป็นทรายให้หมด สวย ตรงนี้จะเป็นบริเวณแบบทรายให้หมดโอ้โห เชื่อคนไม่พอว่ะคนงานไม่พอพูดจริงนะอันนี้บริเวณใกล้น้ำเหรอตรงไหนใกล้น้ำบ้างวะ ตรงนี้ใกล้น้ำสุดแล้วอะเนี่ยใกล้น้ำ 13% อะ มันใกล้น้ำได้แค่นี้อะเพื่อนแล้วก็ใกล้ป่าเขาเอาไปเลย 20% คนเพิ่มอีก4 requirement เพิ่ม ไม่พอว่ะคนไม่พอจริง ตอนนี้นะเฮ้ย ไม่ได้มีจดหมายมานานเลยงานเสร็จแล้วได้เวลากลับบ้านใช่งานมันหนักหนาวเรื่องเลยคงจะดีไม่น้อยนะถ้าได้ออกไปเที่ยวกับคนอื่นๆหลังเลิกงานนะใช่มันจะดีมากไม่แบบนั้นนายก แล้วนายกเทศมนตรีจะสร้างอะไรเหรอได้เดี๋ยวผมจะสร้างให้ นายกเทศมนตรีช่วยสร้างสถานที่พบปะอย่างเช่นสวนสาธารณะหน่อยได้ไหมแต่อย่ามีตึกทำงานอยู่รอบๆล่ะแค่นี้งานก็มากพอแล้วใช่พื้นที่ที่จะทำให้เรามีความสุข โว้ว โอ้โห ไอ้ชี้ยากเลยไหนขอดู requirement หน่อยสิว่ามัน require อะไรบ้างเฮ้ยแต่เราก็เสร็จหมดแล้วนะใช่ปะไม่มีร้านค้าอยู่ในพื้นที่ในบริเวณนี้ส่วนพวกนี้ก็เป็นแบบมีม้านั่งมีรั้วในพื้นที่บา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  วางดอกไม้วางม้านั่งวางต้นไม้ ก็เป็นสวนสาธารณะได้แล้วนะเว้นแต่มันจะมีแบบที่ทำงานอยู่ภายใต้เนี่ย ติดอะไรปะมันติดพวกเนี้ย ต้องเป็นแบบสวนสาธารณะจริงๆเลยเหรอ โอเค เราได้แล้วท่านผู้ชม EP หน้าผมด้วยผมจะทำอะไรผมจะทำสวนสาธารณะตรงนี้ใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวติดน้ำด้วยนี่ไงนี่ไงได้แล้วหนึ่งเวิร์กท่านผู้ชมเห็นเวิร์กตรงนี้ปะ ตรงนี้ทางขึ้นเขาเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะมีน้ำด้วย โดนแน่ EP หน้า โดนผมแน่ แล้วก็ City Hall City Hall เดี๋ยวผมเอาไว้เป็นคอนเทนต์ก่อนละกันเอาไว้เป็นคอนเทนต์ใน EP ถัดๆไปนะน่าจะเป็นพวกแบบเอาไว้เก็บภาษีแน่เลย แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยววางมานั่งเพิ่ม โอเค สวยงามไหมเนี่ยตรงนี้สวยงามไหมเนี่ย ส่วน Work Entertainment ตรงนี้อุ้ย มันต้องการเยอะมากเลยนะไอ้พวกเนี้ย อุ้ยอันนี้ก็ไม่พออีก คนงานก็ไม่พอ โกดังก็ไม่พอ ใช้คนงานเยอะมากครับครับผมใช้คนงานเยอะมากครับผม โอเคมีอะไรตรงนี้พอไหมเอ่ย ไม่พอปลาบอลก็ไม่พอปลาบอลนี่เยอะมากเลยนะ งั้นเอาวางไว้เวิร์กตรงนี้แล้วกัน ปลาบอลเนี่ย ไหนๆก็นั้นเราขอกินพาซ่าขึ้นมาสักนิดนึง โอเคสวยงามขึ้นเยอะ ไปปลาบอล ต้องใช้2คนเลยเหรอวะต้องใช้2คนเลยเหรอวะ ในการที่จะแบบว่าทำให้ตรงเนี้ยกระชุ่มกระชวยฟึบใส่มานั่งด้วยใส่มานั่งด้วย ให้ลูกเต้าเหล่าใครก็ได้มานั่งไว้ตรงนี้มันจะได้แบบ สวยๆ สวยโบ๊ะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แบบน่าจะทำพื้นที่ที่มันมีบริเวณเดินด้วยผมจะไม่อัดของไปเยอะแต่ว่าต้นไม้นี่สิน่าสนใจ ถ้าต้นไม้มันสูงเกินมันจะบังพวกมันจะบังน้ำพุไหมอะ ต้นไม้อยากได้ต้นไม้แบบนี้ให้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไม่แย่ไม่แย่ สวย ติดไฟได้ปะ ติดไฟตรงนี้ไม่ได้แต่ติดตรงนี้ได้ ติดได้ก็ติดสวยงามขึ้นนะเนี่ยพูดจริงเลย ตรงนี้เหมือนแบบน่านั่งขึ้นเยอะเลยดูดิเราเดินเข้ามาใช่ปะ เนี่ยเหมือนเราเข้ามาตรงตลาดตรงนี้ปุ๊บเรามาซื้อของกินซื้อป้าแดงป้าเขียวแล้วเราก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบ เรามาจับจองที่นั่งได้เลยอ่ะนี่ไง เราเลี้ยวมาตรงนี้เราก็จับจองที่นั่งได้เลยทำไมต้นไม้ตรงนี้มันเป๋ๆวะไม่ชอบเลยวะครับ ไม่ชอบเลยวะครับ ใส่พุ่มไม้สักหน่อย มีเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไป โอเค ร่มรื่นขึ้นเยอะดูร่มรื่นขึ้นเยอะแบบเยอะมากจริงๆตรงนี้ โอเคเวิ้งตรงนี้สวยมากผมอยากชอบเวิ้งตรงนี้เลยแม่ส่วนทางเข้าตรงนี้ทางเข้าตรงนี้น่าจะเป็นทางกว้างๆไปเลยนะ ไม่น่าจะต้องทำอะไรเพิ่ม แค่ติดไฟก็พอมั้ง ตรงเนี้ยติดไฟ2อันก็น่าจะพอละ เป็นทางเวิ้งๆให้คนเข้ามา โอเคน่าจะสวยน่าจะสวยตรงนี้แค่นี้ก็น่าจะเกินพอละ มาท่านผู้ชมปิดไปด้วยมุมมองตรงนี้ก่อนนะ EP นี้ก็ได้สวนสาธารณะที่แบบไม่เชิงสวนสาธารณะดิเรียกว่าน้ำพุตรงศูนย์น้ำพุใจกลางเมืองนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าน่าจะสร้างสวนสาธารณะหรือไม่ก็ City Hall แต่ EP นี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมยังไงก็ขอเป็นวันที่ดีนะครับบ๊ายบาย